ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบรู้รอบตัว รู้เรื่องราว
พบกับเรื่องร้อนประเด็นฮอต
บอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงาน
ทันทุกกระแสเหตุบ้านการเมืองที่พร้อมจะมาบอกเก้าเล่าสิบส่งตรงถึงคุณผู้ชมใน YouTube เนี่ยทะลุ ยี่สิบสอง ล้านวิว
เอาเหรอคะโอ้ยขอบคุณ
ยี่สิบสาม ล้านไปที่เรียบร้อยแล้วยี่สิบสาม ล้าน
นี่นี่ครับ ผู้ชายเขาก็เต้นนะครับ ไม่ธรรมดานะฮะ
สรุปแล้วจริงๆ
แล้วจริง ๆ พี่เป็นไหมอะคะพี่
จริงๆ แล้วนี่ก็คือว่าชอบเลี้ยงเด็กจริง
จริงหรือไม่ครับคุณมนต์สิทธิ์นะคุณเป็นเกย์เป็นคนที่ชายรักชายจริงหรือไม่
ต้องต้องตอบว่าจริงหรือไม่จริง
การสร้างเขื่อนเนี่ยมันจะช่วยน้ำท่วมได้จริงหรือเปล่าฮะ
ถ้าฝนตกเหนือเขื่อนก็ช่วย แต่ว่าฝนเนี่ยไม่จำเป็นต้องตกเหนือเขื่อนเสมอไป
ใช่เพราะฉะนั้นมีเขื่อนกับไม่มีเขื่อนก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันเยอะ
ถูกต้องครับ
ขอโทษนะฮะคุณแม่อยากยังไม่พร้อมจะมีหนู
ค่ะ
ก็เลยไปกินยาเหมือนยาขับ เพื่อที่จะให้หนูออกมา
ใช่ค่ะ
เคยคิดจะฆ่าตัวตายอะไรอย่างนี้ไหม
ถ้าหนูตายแล้วแม่จะอยู่ยังไง
ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
แล้ว ในใจป้าเองอะคิดว่า แล้วทำไมว่าน้องจะคลอดแล้วทำไมให้รีบเอาน้องไปแล้วทำไมไม่ทำคลอดน้องที่นี่กลับมาหาน้องสะใภ้น้องสะใภ้บอกว่า คลอดแล้วป้า แล้วถามว่าลูกมึงอยู่ไหน บอกว่าตายแล้ว
ผู้ว่าค่ะว่าณปัจจุบันนี้นะคะ สภาพแวดล้อมของอ่าวพร้าวตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ฮะ ปกติแล้ว
ทองคำเปลวปิดทองคำหมดทั้งองค์
โอ้โห
เป็นตำหนักทอง
เขาบอกว่าคนแกะเนี่ย
แกะกระตาบอด
แกะกันตาบอดอะ
ตัวอาคารโบสถ์เนี่ยนะครับยังคงสภาพเดิมอยู่ ถือว่าโชคดีนะครับที่มาในช่วงเวลาที่โบสถ์อยู่พ้นน้ำแบบนี้นะครับ
สดทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา ห้าโมงเย็นทางมนตนายทีวี หรือติดตามทาง Facebook Fanpage ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช บอกเก้าเล่าสิบ หรือ Instagram แอท บอกเก้าเล่าสิบ แล้วเจอกันฮะ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ